สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะ มาอยู่ที่ภูมิต้นข่อยนะครับมื้อนี้กะสิพา ท่านผู้ชมมาขอเอาโชคเอาลาภ เพราะว่าก็ถือว่าใกล้มื้อเข้ามาพอสมควรแล้วนะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็ได้มีโอกาส มาที่ภูมิต้นข่อยนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับกสิพาท่านผู้ชมมาขอเอาตัวเด็ดตัวดี เพื่อสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับเนาะมากับใกล้มือเข้ามาทุกมือ ทุกเว้นแล้วนะครับก็มารอติดตามมารอชมไปนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้ฝนพารวยสิได้ ตัวเลขแนวทางโชคลาภอีหยังไปฝากไปตอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็สิได้ เข้าไปขอนะครับ สิได้เข้าไปขอที่ภูมิต้นข่อยเพิ่นนะครับ จะได้เข้าไปขอกันนะครับท่านผู้ชม นะครับก็สิเข้ามา ขอเอาโชคเอาลาภ นะครับ หลังจากที่ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าเต็มๆนะครับ งวดที่ผ่านมานี่เข้าเต็มๆ17เข้าเต็มๆเด้อท่านผู้ชม17นี่เข้าเต็มๆนะครับ มื้อนี้ก็สิมาตามต่อ นะครับ วันนี้ก็จะมาตามต่อนะครับ มาตามต่อให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังนำกัน ก็ต้องมารอเบิ่งไปนำกันนะครับ ว่าสิ ได้ โชคอิหยังไปฝากนะครับมื้อนี้ มาส่องนำกันเด้อท่านผู้ชม นะครับ มาส่องด้วยกันนะครับ มาส่องเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวฝนพารวย ตั้งกล้องจักหน่อยก่อนนะครับ นะครับ มาผู้เดียวท่านผู้ชม วันนี้มาคนเดียวนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ลูกหลานมาเมื่อนี้ก็สิมา ขอเอาโชคเอาลาภนำ พระภูมิเจ้าที่ เทพเทวาทั้งหลายที่สถิตณสถานที่ บริเวณ ภูมิต้นข่อยสถานที่ตรงนี้ ลูกหลานมาเมื่อนี้ก็สิมาขอเอาโชคเอาลาภนำไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเด้อ ปู่ย่า ผู้ดูแลณสถานที่เวียงว่างแห่งนี้ก็ซอยดลบันดาลให้ลูกหลานได้ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาให้ได้โชค ตัวแดงจึ้งครึงเด้อปู่เด้อเด้อย่าเด้อเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ลูกให้หลานได้คักๆมื้อนี้ ให้สมดังความที่เขา ซาเขาลือเด้อปู่เด้อย่าเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สมดังความที่เขาซาเขาลือสองงวดที่ผ่านมาเข้าคักเข้าแน่งวดนี้งวดที่สามเด้อปู่เด้องวดนี้งวดที่สาม ลูกหลานมาขอเอาโชคขอเอาลาภก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่เด้อให้เข้าคักๆให้แตกคักๆเด้องวดนี้ สาธุ ใบไม้ท่านผู้ชม <laughs> ขนลุกนะครับขนลุกเลย ใบไม้หล่นลงมานะครับมาขอปู่เพิ่น นะครับ ก็ถือว่าแปลกนะครับ ถือว่าแปลกอยู่ใบไม้หล่นลงมานะครับอยู่ซื่อใบไม้กับคูลงมาจากเทิงต้นไม้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้มีน้ำอบมาพร้อม เอาน้ำอบมา ปูจักหน่อยเนาะโอ้ไม่ตัวเลขขึ้นท่านผู้ชม โอ้ผมพาด้วยเห็นตัวเลขขึ้นนะครับ โอ้เอาน้ำอบมา เบิ่งเด้อปูเด้อ น้ำอบมาท่าให้งามๆให้เข้าคักๆเด้อปูเด้อ น้ำอบลูกหลานเอาน้ำอบมาท่าให้งามๆให้เห็นคักๆตัวแดงคักๆเด้อปูเด้อ ให้สมดังคำเขาซาเขาเด้อเด้อ ให้เข้าคักๆเด้อปูญาเด้อให้แตกคักๆให้สมดัง คำซาคำลือ ให้ได้โชคได้ลาภ FC ทางบ้านเพิ่นก็หังโชคหังยากอยู่เด้อปู่เด้อซอยปลดหนี้ปลดสินเพิ่น ซอยปลดหนี้ปลดสินเพิ่นเด้อ นะครับ ฝนพารวยจุดธูปนี่นะครับ ดอกนี้นะครับ จุดธูปดอกนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก่อนสิจุดธูปนะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนพารวยฝันนะครับ ฝันว่าปู่น่ะมาบอก132นะครับ เมื่อคืนนี่ปู่มาบอก132แล้วก็มีตัวเลขใน70ลอยลงมาอีกแล้วท่านผู้ชม ตัวเลข70นี่ลอยลงมาอีกแล้วเอา คือเป็นจังซี่นะครับ แต่ว่าเห็นตัวเลขนี่1คักๆล่ะ132คักๆล่ะเมื่อคืนนี่นะครับ เมื่อคืนนี่เห็นตัวเลข132นะครับ เห็นคักเห็นแน่นะครับ เห็นคักเห็นแน่นะครับ ปู่เพิ่นมาบอกนะครับเนาะ บอกแล้วก็มีตัวเลข70ลอยลงมาให้ฝนพารวยเห็นนะครับ แดงเจิ้งครึ่งอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมกติว่าฝันดีก็ว่าได้นะครับกติว่าฝันดีก็ว่าได้นะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็สิมาจุดธูปขอที่ภูมิต้นคอยเพิ่นนะครับก็สิมาเบิ่งว่าปู่ย่านะครับ ที่เพิ่นสถิตอยู่ณสถานที่ตรงนี้เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีหยังนะครับ สาธุปู่เด้อให้เข้าคักๆคันตัวเลข132นี่ออกอีหลีนี่ก็ขอให้ขึ้น YouTube ดอกนี่เด้อปู่เด้อคันตัวเลข132นี่เข้าอีหลีนี่ขอให้ขึ้น YouTube ดอกนี่เด้อปู่เด้อขอให้ขึ้น YouTube ดอกนี่ธูปดอกที่ฝนพารวยสิจุดให้ท่านผู้ชมนี่ขอให้เข้าคักๆตัวเลข132ขอให้ออก YouTube ดอกนี่เด้อปู่เด้อคันตัวเลข132เข้าอีหลีตามที่ฝนพารวยได้ฝันเมื่อคืนนี้นะครับขอให้ออก YouTube ดอกนี้ขอให้ออก YouTube ดอกนี้ให้ได้โชคได้ลาภตามความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่เด้อให้ FC ทางบ้านเพิ่นให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภปลดหนี้ปลดสินเพิ่นเด้อปู่เด้อเพิ่นนั่งทุกข์เพิ่นนั่งยากอยู่ก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินเพิ่นขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ผู้ใดมีหนี้ก็ให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เด้ออย่าปิดอย่าบังงวดนี้ขอให้แตกคักๆขอให้แตกคักๆงวดที่3นี่ขอให้แตกคักๆด้วยเด้อปู่เด้อให้สมดังคำเขาซาเขาลือสองงวดที่ผ่านมาเข่า3ตัวตรงเข่า2ตัวตรงงวดที่นี่ก็ขอ3ตัวตรงอีกเด้อปู่เด้องวดนี้ขอ3ตัวตรงอีกขอให้เข่าคักๆขอให้แตกคักๆเด้อปู่เด้อให้ FC ทางบ้านเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อปู่เด้อให้เพิ่นเบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นเด้อปู่เด้อให้เข้าคักๆให้แตกคักๆให้สมดังคำเพิ่นตาเพิ่นลือเด้อปู่เด้อสาธุนะครับฝนพารวยก็ได้จุดธูปแล้วเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเบิ่งธูปนำกันนะครับเดี๋ยวฝนพารวยสิยับกล้องมาเบิ่งธูปนำกันจักหน่อยนะครับเรามาลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังไดสิเข้าตามความที่ฝนพารวยฝันบ่นะครับสิเข้าตามความที่ฝนพารวยฝันบ่เฮาก็มาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม มีเลขหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ มีเลขหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นหนึ่งอะไรเด้อท่านผู้ชม ฝนพารวยฝันนะครับ ฝันว่ามีผู้ไปบอกนะครับเนาะ ไปบอกเลขนะครับ 132 นะครับ แล้วก็เห็นตัวเลข 70 แดงจึ้งครึ่งอีกแล้ว <laughs> ฝันดีคักดีเนี่ย ฝันยามใด เพิ่นว่าฝันยามใดเลขบ่ออกจักเที่ยนะครับ แต่ว่าวุดวิดนะครับ ปู่เพิ่นมาบอกนะครับ บ่ให้ฝนพารวยซื้อนะครับ ย้านท่านผู้ชมบ่ได้นะครับเนาะ แล้วก็ฝนพารวยมาขอที่ภูมิตรงนี้ ได้ตัวเลข 17 ไปนะครับ ได้ตัวเลข 17 ไปนะครับ ก็สิมาเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ ความฝันสิคิวบ่นะครับ ความฝันสิคิวบ่นะครับ แต่ว่าเลขหนึ่งนี่มาแล้วเด้อท่านผู้ชม เลขหนึ่งมาแล้วนะครับ เอาสิเป็นจั่งใด สิเป็นหนึ่งอีหยังนะครับ จะเป็น 132 ตามความฝันหรือเปล่า หรือสิเป็นตัวเลขตัวใดนะครับ เฮาก็มารอลุ้นนำกันเด้อท่านผู้ชม มารอลุ้นนำกันนะครับ คุณรักกลางใจนะครับ สวัสดีแอดครับผม สวัสดีครับ นะครับ เพิ่งจะได้มาอ่านคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ เอาตัวที่สองมาแล้ว เห็นหัวแล้ว เอาเห็นหัวแล้ว ฝนพารวยฝันเห็น ฝันได้เลข 132 แต่ว่าอันนี้เป็นหัวเลขหนึ่งบ่ หรือเลขใด หรือเลขเจ็ด หรือเลขใดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ธูปไหม้เบิดจักหน่อยก่อนว่าหัวตัวที่สองนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับ ตัวที่สองนี่สิเป็นเลขอิหยัง ให้เข้าคักๆเด้อปู่ย่าเด้อ ให้ลูกหลานได้คักๆ เข้าคักๆแตกคักๆเด้อปู่เด้อ เป็นเลข 2 นะครับ ตัวที่ 2 เนี่ยเป็นเลข 2 เด้อท่านผู้ชม ฝนพารวยฝันนะครับ ฝันปู่มาบอก 132 นะครับ ฝนพารวยฝันว่าปู่มาบอก 132 เป็นเลข 2 นะครับ 12 แล้วเด้อท่านผู้ชม เป็นเลข 2 นะครับ 12 แล้วนะครับ มาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับ ปาด ขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม ฝนพารวยฝันนะครับ ว่าเพิ่นมาบอก 132 นะครับ จุดธูปได้ 12 12 แล้ว เบิ่งตัวสุดท้ายเด้อท่านผู้ชม โอ้ย ขนคิงลุกท่านผู้ชม ขนคิงลุกนะครับ ปาด ปู่มาบอกคักๆ มื้อคืนนะครับ ปู่มาบอกคักๆ มื้อคืนนะครับ แต่ว่าบอกแล้วก็เห็นตัวเลข 70 ลอยมาพร้อมนะครับ บอกเสร็จแล้วก็เห็นตัวเลข 70 ลอยมาพร้อมนะครับ มื้อคืนนะครับ โอ้ย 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 นะครับ ขนคิงลุกนะครับ ปาด ปู่มาบอก 132 เห็น 12 แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายแม่นเลขหยังท่านผู้ชม แม่นเลข 7 บ่ หรือเลขหยังท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายนั่นเป็นเลข 7 บ่ครับ หรือเลขหยังครับ อย่าบอกเด้อว่าเป็นเลข 3 คือจั่งฝนพารวยฝัน คือสิมาแม่นคักแม่นแน่แท้ปู่ มาดลจิตดลใจให้ลูกหลานจับธูปดอกนี่ขึ้นมาตามความฝันแท้ปู่ โอ้ย ขนคิงลุกเลย ขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม ขนคิงลุกเลยนะครับ โอ้ย ปู่อิหยังคือมาแม่นคักแท้ปู่ เลข 3 อีหลีท่านผู้ชม เลข 3 อีหลี ฝนพารวยฝันได้เลข 132 แต่ว่าจุดธูปนะครับ จุดธูปได้มื้อนี้ได้ 123 โอ้ยนะครับ จุดธูปได้ 123 ท่านผู้ชม จุดธูปได้ 123 นะครับ นี่นะครับ 770 นะครับ 770 ผู้ใดมาเขียนไว้นะครับ โอ้ หือปู่เพิ่นมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ เพิ่นมาเขียนตัวเลข 770 ไว้นะครับ เพิ่นมาเขียนตัวเลข 770 ไว้นะครับ หือปู่เพิ่นมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ ผู้ใดนะครับ มาขอตัวเลข 770 นะครับ มาเขียนไว้ตรงนี้